เดี๋ยวรอบหน้าไม่ให้แล้วไม่ให้แล้ว
ผมก็รอ
โอ้ยิงอยู่ซ้ายยิงเข้าขวายากไม่ค่อยมีแรงนะ
อยู่ซ้ายต้องก้มหน้ากดซ้ายเลยครับ
ยิงเอี้ยวตัวยากจริง ไม่มีแรงเลย
จำได้ตอนสมัยวัยรุ่นตอนเด็กตอนไปซ้อมเขาบอกว่า ก็โค้ช มันบอกว่า ก้มหน้ายิงให้แรงไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปปรับทีหลัง
ต้องซ้ายนะอยู่ฝั่งขวานี่ไอ้อยู่ฝั่งซ้ายต้องยิงซ้ายนะฝั่งขวาไม่ต้องแต่งก่อนเนาะถึงจะยิงได้นะ
เขาบอกว่า สมัยเด็กๆเลยนะ บอกว่า บอลมาซ้ายขวาต้องยิงให้ได้
ใช่
ยิงไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถ้าอยู่ขวายิงขวานะมีแรงหน่อยนะ
บอกแค่นั้นนะ สุภโชคมันซ้ายหรือขวา
ซ้ายเปล่าวะเฮ้ยเจมันซ้ายเนาะสุภโชคน่าจะขวานะ
แต่เวลาเล่นสุภโชคเล่นซ้ายนะ
เหรอ โอ้ยแต่มืออาชีพเขาจัดระเบียบร่างกายดีเวลาจะยิงใช่ไหมล่ะ หักเขาเอี้ยวตัวอะไรดี จะลอดขาเด็กเหรอ
จะฝึกเบสิกให้ซ้ายขวา
นึกว่าจะลอดขาเด็ก โดนจนได้นะ ต้องยิงไกลหน่อยละ นะเบอร์นะ
เออครับพี่
ทีมเราไม่ได้ยิงไกลเลยเนาะ
ไม่เอาแล้วพี่ ไม่ไหวแล้ว
ลืมไปเลยว่ายิงไกลได้อยู่
สนามนี้มันยิงไกลง่าย
นี่เส้นเนี้ยเส้นนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
เส้นนี้ฮะ บล็อกนี้บล็อกนี้ได้เลย
ได้เลย มัวแต่ส่งแต่รู้จักมัวแต่ส่งอย่างเดียวไม่ได้หาจังหวะยิงเลย ลืมไปแล้ว
โอ้เยอะ สวย
อ้าวพี่ต้อมถอดเสื้อแล้ว
ไม่ใช่ถอดเสื้ออย่างเดียวอาบน้ำเสร็จแล้วด้วย
อ๋อพี่ต้อมยังไม่หมดเลย ยังไม่หมดเลยพี่
77ไป77
77เลยเหรอ สบายฟิตอยู่แล้ว ใช่ไหม ฟิต77เหรอสบาย10 นาทีเลย
จบแล้วสุดท้ายแล้วไงเราหมดเราก็กลับ
เลิกแล้วก็ไปแล้วรีบไปแล้ว
ขอยิงทีมพดหน่อยวะ ก่อนกลับเนี่ย ไม่ได้สักลูกเลยวันนี้
ว่าจะได้สักลูกเลยยังมาไม่ถึงเลย
เดี๋ยวต้องหาจังหวะยิงไกลหน่อย
ซื้อโตผม
เออไม่เห็นพี่น็อตเลย
ผมชิปแล้วพี่กินลูกเลยชิปบอก
ทำไมไม่จ่ายหลังกันยืนอยู่หลังบอก ตกหลังไม่ได้
พี่น็อต พี่น็อตไม่ได้ลงเหรอผมไม่เห็นเลยพี่
ผมไม่ได้ลงครับ
เอ้า
เป็นกรรมการ
เออผมว่าอยู่ <laughs> ไม่เห็นเลย
ตาโหลแล้ว
เสื้อ
กาแฟที่บ้านอยู่ ไลแมนไงออกมารับอยู่ นานแล้ว อยู่บุรบาทใช่ไหม ใส่หมวกเต็มใบใส่
ทำไมพี่ไม่ทุบไปเลยล่ะพี่
การจะทุบรถอยู่
เดี๋ยวรถไปทุบงานนะ
จ้า จ้าเอม
ใช่จ้าเอม นี่ด้วยเลยนะ
ไม่เคยโดนเลยเคยโดนเลยจ้ากับ เอมอยู่บ้านเลขที่60
เคยเจอเจี๊ยบไหมพี่
เจี๊ยบแฟนบอย
ไม่เจอนะ
ไม่เจอใช่ไหม
น่าจะไม่สั่งไม่ค่อยสั่งไม่เลยไม่ค่อยอยู่บ้าน
ไม่ใช่บอยใครวะ ไอ้ที่ใส่แว่น อ๋อพีกเหรอ พีกผมยาว นึกว่าบอยผมใจผม เมียเขานะ
ผมไม่มีที่อยู่เลยขอพักด้วยนะ ขอกู้ SCB ผ่าน
ผมรอผ่านโปรว่าจะรีไฟแนนซ์อยู่
เสื้อสีขาว
อ้าวพจน์ย้ายบริษัทแล้วเหรอ
ใช่ครับ ปีนี้ผมย้าย4 ที่แล้ว
พูดเป็นเล่น
อยู่ห้องน้ำเปล่าพี่
ทุกไตรมาสเลยเหรอ
ใช่ครับถามได้ผมได้ ผมไม่พอใจผมก็ย้าย
ย้าย บริษัทเลยเหรอ เอาแล้วเขาไม่งงเหรอทำไมย้ายบ่อย
ทำเรื่องของกู้ SCB เบาๆเขามาทำเรียบร้อยแล้ว ทำตั้งแต่มกรา BOQ เพิ่งออก ดอกเบี้ย ยังไม่ได้คุยเลยแต่ว่าขอ เพราะว่าเราเข้าแล้วก็ รีโนเวทบ้านเนี่ยเป็นตอน ย้ายไปอยู่คอนโดแถวนี้บ้านจะไม่มีคือยกของออกหมดตั้งแต่ นานมากแล้วแต่ BOQ ก็ไม่ผ่านก็ต้องส่งไปทำที่เปลี่ยน เพิ่งจะเสร็จเนี่ยแล้วก็เพิ่งโทรไป บอก เซลล์ เพิ่งโทรไปบอกเซลล์แล้วเขาก็นัดแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปที่บ้าน
จะส่งของแถวนั้นอ่ะอีกหน่อยมันสบายหมู่บ้านมัน
นี่ขึ้นบานเลยเนี่ย
เดี๋ยวถ้าเกิดเข้าไปข้างหน้าบอกผมเลยนะผมอยากรู้มากเลยไอ้บุรวะข้างหน้าสุด30 ล้านนี่ไป
เข้าหมดแล้ว
มันยังไม่มีคน
มีแล้ว
ข้างหน้าสุด
ใช่มีแล้ว
30 ล้าน
ใช่บ้านเลขที่บ้านนำหน้า74อ่ะ
เพิ่มเหรอ
โอ้ตังค์ให้ไหน แค่อยากรู้ว่าไอ้เหี้ยมันแพงจังวะ
คล้ายกันแต่ใหญ่กว่า ทรงเหมือนกันเลย ทรงเหมือนกัน
เดี๋ยวก็น้ำท่วม ให้พรดีนะ
โอ้ยสูง แม่ง
ก็ทำขึ้นไปอย่างนี้
จากขึ้นไปปุ๊บแม่งขึ้นเนินไปอีกอะ
ใช่เห็นมันขึ้นอีก
เราไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวนะ มันจะมีเขาเรียกนะมันมีประตูกั้นน้ำ
อุ้ย
และข้างหน้าหมู่บ้านอ่ะเป็นร่องเป็นลาบราดอร์เป็นคลองอ่ะ
สมมติข้างนอกรั่วใช่ไหมประตูกั้นน้ำเนี่ยข้างในมันไม่เปิดใช่ไหมน้ำ
มันไม่ย้อนแต่มันจะมาจากข้างใต้
ไม่มันน้ำ